ยังไงนะครับเราขัดแล้วเราล้างคราบมันแล้วนะครับอย่าเสียเวลาเลยครับ เราทาน้ำยาเลย นะครับ ครับนี่ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยเราทาไปก็ดำเลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับขอให้พี่ขัดให้ถึงชิ้นงาน1ขัดให้ถึงชิ้นงานนะครับ2ล้างคราบมันให้เอี่ยมนะครับแค่นั้นเองยังไงก็ดำนะครับนี่ ครับ ต่อไปนะครับก็ ถ้ามันดำๆอย่างนี้นะครับพี่เพิ่งไปทิ้งนะครับถ้าดำๆอย่างนี้นะพี่เพิ่งไปทิ้งนะครับพี่พลิกหน้านะครับกลับหลังเนาะนะครับกลับหลังนะครับนี่เรายังไม่ได้ใช้นะครับนี่ เราก็ทาให้ทั่วชิ้นงานไปเลย ครับ ง่ายไหมครับนี่ง่ายๆเลยนะครับการรมดำง่ายๆเลยไม่เป็นช่างก็สามารถรมดำได้เองนะครับ รอบที่1นะครับ